สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ แน่นอนค่ะในทุกๆปีรายการ พี ที วี Cable ของเรานะคะจะนำเรื่องราวของเอ่อความรู้ด้านศาสตร์ต่างๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับต้อนรับปีใหม่ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดิฉันอยากนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเลขศาสตร์จากมือถือค่ะเพราะว่าในปัจจุบันนี้เป็นไปไม่ได้ที่ใครจะไม่มีมือถือเพราะทุกคนนั้นก็ต้องพกมือถืออยู่แล้วนะคะเพื่อความสะดวกรวดเร็วและที่สำคัญคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเลขมือถือเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ด้วยล่ะค่ะวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมีผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์มือถือซึ่งเป็นชาวจังหวัดสระบุรีค่ะเป็นชาวแก่งคอยนี่เองค่ะแต่ก็ไปเติบโตอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะมีความรู้มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของเลขศาสตร์มือถือถ้าเมื่อสักประมาณต้นปีที่ผ่านมานะคะในช่วงปีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีดารานักแสดงท่านหนึ่งนะคะที่เขาชำนาญเกี่ยวกับเรื่องของดวงมือถือแล้วก็มีผู้คนให้ความสนใจแล้วก็บอกว่าเลขมือถือหรือว่าเอ่อเขาถือว่าเป็นเลขมงคลเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้ก็มีดารานักร้องนักแสดงรวมถึงประชาชนทั่วไปนะคะโทรเข้าไปปรึกษากันมากมายทีเดียวค่ะนั่นเป็นอีกหนึ่งคนแต่ว่าวันนี้บุคคลที่ดิฉันอยากจะแนะนำให้รู้จักถือว่ามอบของขวัญให้กับชาวจังหวัดสระบุรีเพราะเขาเป็นคนสระบุรีก็จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเลขศาสตร์มือถือวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเลขมือถือหรือว่าเลขศาสตร์มือถือจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างไรนะคะวันนี้พบกับผู้รู้คุณเชคงภณกนกสิทธิวัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับ
พ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรีครับผม
<laughs> ใช่แล้วค่ะหลายหลายท่านที่เป็นคนสระบุรี
ครับผม ครับ
เป็นศิษย์เก่าสบว
ถูกต้องครับ
ก็อาจจะเคยเห็นหน้าค่าตารู้จักคุณเชมาเนาะ
อือฮึ ใช่ครับอืมใช่ครับ
ใช่ไหมคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่รายการ
อือฮึ อือฮึ
พี ที วี Cable ของเรานะคะได้นำเรื่องราวความรู้ในเรื่องของเลขศาสตร์มือถือ
ครับ อือฮึครับผม
เขาเรียกว่าเป็นเรื่องเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลได้ไหมคุณเช
ถูกต้องครับ ถูกต้องเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อ่าฮะแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนี้เนี่ยก็มีหลายคนที่ได้พิสูจน์แล้วแล้วก็เห็นจริงว่าหากเลขศาสตร์มือถือที่มาสัมพันธ์กับดวงของเราแล้วเนี่ยทำให้เราประสบความสำเร็จนั้นก็มีเยอะเลย
อือฮึ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะต้องเรียนถามคุณเชแหละว่า
ถูกต้องครับ อือฮึ
เรื่องของเลขศาสตร์มือถือมือถือเนี่ยหรือว่าดวงที่ไปเกี่ยวพันกับเลขมือถือเนี่ยคุณเชเองศึกษาเรื่องนี้มานานแค่ไหน
เอ่อคือตั้งแต่ ผมไม่รู้ตัวเลยนะตั้งแต่เด็กๆนะครับคือคุณแม่เนี่ยจะมีตำราพรหมชาติวางไว้หัวเตียง
ค่ะ
ซึ่งผมเป็นเด็กด้วยความซนผมก็จะไปเปิดอ่านเปิดดูเล่นๆครับตั้งตั้งแต่เด็กๆนะครับ
ค่ะ
จนจนเราสะสมมาโดยไม่รู้ตัวนะครับแม้กระทั่งการ การดูลายเส้น
ค่ะ
หรือหรือการดูดวงแบบทั่วๆไปเนี่ยผมก็จะได้ไปในหลายๆที่ครับ
อืม
ก็เลยก็เลย สะสมสิ่งเหล่านี้มาเนี่ยมาใช้กับเรื่องเบอร์โทรศัพท์
อือฮึ
อืมซึ่งซึ่งผมดูแล้วมันค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียว
ค่ะ
ครับ
แล้วนำมาใช้จริงครั้งแรกที่มีคนมาให้คุณเชได้ดูดวงกับเลขมือถืออะ
อือฮึ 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 อือฮึ
ครั้งแรกใช้เมื่อไหร
อือฮึ
ใครเป็นคนแรกที่มาสัมผัสโดยตรงเลยกับคุณเช
อือฮึ อ่า เอ่อเริ่มต้นนะครับหนึ่งคือตัวผมเองเลย
อ้าวเหรอ
เริ่มต้นจากตัวเองเลยครับ
อ๋อเลขมือถือของเราเนี่ยแหละ
ถูกต้องเพราะว่าเดิมเนี่ยเบอร์ของผมเป็นเบอร์ที่สวย
ค่ะ
คือหกหกแปดหนึ่งแปดแปดแปดเนี่ยเลขเนี้ยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นเลขที่ซื้อกันค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกัน
อือฮึ เหรอคะประมาณประมาณเท่าไหร่เลขเลข
ซึ่ง ผมซื้อประมาณ แปดพัน บาท
อุ้ยไม่แพงอย่างนั้นน่ะ
ณตอนนั้นนะครับณตอนนั้นเมื่อเมื่อประมาณเกือบเกือบยี่สิบปีก่อน
จริงเหรอ อ่าฮะ
ครับก็ก็ซื้อมาแล้วก็ได้ใช้มันมาตลอดช่วงชีวิตของผมนะ
อือฮึ
เมื่อเมื่อประมาณห้าจนถึงเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันรู้สึกว่ามันตรงตามนั้นครับ
อืม
คือคือผมหาเงินได้เยอะ
อ่าฮะ
แต่ขณะเดียวกัน
ค่ะ
มันก็ใช้เยอะเช่นกันเป็นตามนั้นทุกอย่างถูกต้องครับ
อ่าฮะไม่มีเก็บ จริงเหรอ
แล้วก็ จากหลายๆนะครับจากหลายๆคนที่ที่ที่ มี number อยู่ในสมุดโทรศัพท์ผมเนี่ย
ค่ะ
ผมก็พยายามตรวจสอบแอบตรวจสอบนะครับเพราะว่าเมมโทรศัพท์ของผมเนี่ยจะเต็มทุกเครื่องฮะ
เออ อ่าฮะ
จะมีอยู่ทุกๆเบอร์ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า
อ่าฮะ
ที่ที่การเงินดีหรือจะเป็นลูกค้าที่
ค่ะ
การเงินค่อนข้างจะฝืดเคืองนิดนึง
อ่าฮะ
อ่าฮะผมก็จะเช็คจากตรงนั้นครับ
ค่ะ
แล้วก็คนใกล้ตัวด้วยไม่ว่าจะดูลักษณะนิสัยเรื่องการเงินสรุปแล้วว่ามัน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 ตรงมากกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวจริงๆครับ
จริงเหรอเพราะฉะนั้นขั้นตอนการดูดวงจากเลขมือถือเนี่ยเขาต้องมีขั้นตอนอย่างไรไปถึงเขียนวันเดือนปีเกิดดูเอาเลขมือถือมาวางแล้วสามารถที่จะดูได้เลยหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ อือฮึครับ อ๋อ มันมันมันง่ายกว่านั้นมากเลยครับ
อ้าวเหรอ
เพราะว่าหนึ่ง เอ่อเลขมือถือไม่ได้ทำร้ายเรานะผมบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่โชคร้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือคือพื้นดวงของเราอ่ะเป็นอย่างนั้นมา และอีกสิ่งหนึ่งก็คือเรามีของเก่า
อือฮึ
ผมพูดหนึ่งอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อ่าฮะ
จากภาพ จากภพชาติที่แล้ว
อ๋ออ๋อเกี่ยวพันกันขนาดนั้นเลยเหรอ
หนึ่งนะครับ เกี่ยวพันครับแล้วก็สอง
อือฮึ
จากกรรมคือการกระทำของเราเองนี่แหละจากชาตินี้
อืม อืม
เรากตัญญูต่อพ่อแม่ไหม
ค่ะ
เรา ให้ความเคารพนับถือผู้มีพระคุณหรือเปล่าครูบาอาจารย์หรือเปล่าสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่บอกเรานะครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งสังเกตได้จากคนที่เขา คนที่เขาเฮงๆอยู่แล้วลองไปสังเกตดูครับ
อือฮึ
ให้เขาเลือกวันทำการอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเป็นฤกษ์สะดวกมั่วๆเนี่ยมักก็จะได้ฤกษ์ดี
ค่ะ อา
นี่คือวาสนาคน
เหรอ
นะครับ
อาเพราะฉะนั้นคนที่จะมาดูดวงกับคุณเช
อือหือ อือหือ
เกี่ยวกับเรื่องของเลขศาสตร์มือถือเนี่ย
อือหือ
เห็นว่าสามารถที่จะโทรศัพท์ดูได้เหมือนการดูดวงทั่วไปในปัจจุบันนี้
ถูกต้องครับมันง่ายมากคือผมแค่เห็นตัวเลขที่เขาใช้อยู่เพราะ
อะฮะ
เอ่อเบอร์มือถือเนี่ยจะนับเป็นสิบตัวก็ได้นะครับเพราะจริงๆเลขศูนย์มันนำหน้าอยู่แล้ว
ค่ะ อะฮะๆ
เอ่อ มันไม่มีทางไปซ้ำกับของใครฮะ
อ่า
ถูกไหมครับมันเป็นบาร์โค้ดของเรา
อ่าฮะอ่าฮะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
วันเดือนปีเกิด
อ่าฮะ
ยังซ้ำกันได้เวลาเกิดยังซ้ำกันได้ครับคนเราแต่ว่าเบอร์มือถือซ้ำไม่ได้ครับ
ค่ะ อืม
มันเป็นบาร์โค้ดของเราเลย
เหรอคะ
ครับผม
ชักอยากจะรู้แล้วสิคะว่า
<laughs> ครับ
ในปีสองคือจริงๆอะวันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า
อือฮึ ครับ
เราไม่ได้นำความรู้หรือว่าเรื่องราวของเลขศาสตร์มือถือมาให้ได้ชมกันอย่างเดียวแต่เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้ได้เตรียมพร้อมตั้งรับในปีนี้
อือฮึ อือฮึ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อือฮึ ครับ
ว่าใครที่ทำธุรกิจอะไรจะใช้เลขมือถือแบบไหนที่
อือฮึ โอเค
ที่ทำให้เขานั้นเฮงประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะว่าเราจะดูกันอย่างไรในปี
ครับผม อือฮึ อือฮึ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อือฮึ
นี้เนี่ยธุรกิจไหนต้องใช้เลขอะไรแบบไหนถึงจะทำให้เราเฮงประสบความสำเร็จได้
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้อันนี้ผมขอเรียนเบื้องต้นก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยอันนี้คือคือวิชาพื้นฐานทั่วๆไปซึ่งอาจจะเคยได้ยินจาก
ค่ะ อ่า
อาจารย์บางท่านอยู่แล้ว
ค่ะอ่า
เลขที่เราควรเลี่ยงนะครับจะมีจะมีเลขที่เราควรเลี่ยงอยู่แล้วคือเลขศูนย์
ค่ะ ค่ะ
สามเจ็ด
อ่า ศูนย์สามเจ็ดแปดอ่าฮะ
แปด อันนี้เป็นเลขที่เราควรเลี่ยงนะครับ
ค่ะ
แต่
อ่าฮะ
ในวิชาการวางเลขจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เลขเหล่านี้สามารถนำมาใช้ได้
อ่าฮะ
นะครับสำหรับบางคนที่ต้องการความขยัน
อ่า
คุณก็ต้องเพิ่มเลขเจ็ดเข้าไป
ใช้เลข อ๋อถ้าพูดถึงเรื่องของความขยันต้องใช้เลขเจ็ด
ใช่ หรือเลขสาม
เจ็ดกับสามบ่งบอกถึงความขยันในตัวคุณ
นะครับ ใช่ครับซึ่ง
อ่า
ซึ่งการจัดวางและการนำมาใช้ต้องดูบริวารด้วยว่าเขาสัมผัสกับอะไรด้วยนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
อันนี้ต้อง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 ดูกันละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับ
อ่าฮะ อ่ะ
อันนี้ถ้าจะเป็นเลขที่เจาะจงกับอาชีพด้วยใช่ไหมอ่ะโอเค
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ถ้าอาชีพเนี่ยถ้าเกี่ยวกับงานก่อสร้างนะครับ
อ่าฮะอ่าฟังนะคะอาชีพก่อสร้างค่ะอ่ารับเหมา
งานก่อสร้าง รับเหมานะครับรับเหมานะครับเลขสี่กับเลขเจ็ด
เลขสี่กับเลขเจ็ดจะเหมาะกับคุณมากค่ะ
ครับผม ใช่ครับจะเป็นเลขคู่สร้างนะครับและตัวเลขอื่นๆก็จะต้องมีการผสมให้ลงตัวอีกทีหนึ่งนะครับ
อือฮึ ลงตัวจะลงตัวยังไง
อืม เลขสี่กับเลขเจ็ดเป็นเลขที่ค่อนข้างมีความแข็งแรงอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับคือเอาเลขที่อ่อนโยนแล้วก็โชคดีในเรื่องการเงินเติมเข้าไปด้วยเราก็จะได้ทั้งสองทาง
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
อืมครับผมโอเค
เอาละอาชีพรับเหมาอาชีพก่อสร้างอ่ะต่อไปอาชีพอื่นบ้างค่ะ
อืม อ่ะอย่างอาชีพ
ส่วนใหญ่คนจะค้าขายนะ
คุณ ค้าขายนะ
ใช่ไหมธุรกิจค้า
อันนี้สำคัญที่สุดอันนี้สำคัญที่สุดค้าขายนะครับ
อ่าใช่ อ่า
ถ้าถ้าคุณ ทำการค้าขายสินค้าที่มีมูลค่าสูง
ค้าขายสินค้าที่มีมูลค่าสูง
ของแพง
อ่าเพชร
ถูกต้อง
ทองจิวเวลรี่ต่างๆเครื่องประดับราคาสูงๆต่างๆ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ผมผมผมขอให้เติมเลขหกกับเลขสี่เข้าไป
อ่าฮะ
ให้มีเลขหกกับเลขสี่ครับผม
ก็คือ ต้องหาหมายเลขโทรศัพท์ที่มีเลขหกกับเลขสี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องสัมพันธ์กับบริวารอีกเหมือนกัน
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องครับผมใช่ครับอืม
ใช่ไหมอ๋อ อ่ะ
และ ครูบาอาจารย์ด้วยดีไหม
อ่ะดีค่ะข้าราชการครูบาอาจารย์ก็ได้
อ่ะข้าราชการนะครับ อ่ะผมแนะนำเลขห้าเก้า
ค่ะ
คู่ห้าคู่เก้านะครับห้า
คู่ห้าคู่เก้า
อ่าเก้าห้า ห้าเก้า หรือสี่ห้าห้าสี่
อืม สี่ห้าห้าสี่
ครับตัวนี้จะส่งผลดีครับ
ค่ะ
รวมถึงหนึ่งห้าด้วย
หนึ่งห้าด้วยจะส่งผลดียังไงคุณเช
ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การ
เจ้านายอุปถัมภ์
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นได้เร็ว
ถูกต้อง คือเรา คือเราลงเราลงแรงไปแล้วเนี่ยเราทำความดีไปแล้วเนี่ยจะเข้าตากรรมการครับ
อืม อ๋อจริงเหรอ
ไม่เสียเปล่าใช่ครับ
เหรอคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการอยู่นะคะแล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์ตามนี้นะคะ
อือหือ อือหือ อือหือ
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะในปี
<laughs>
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ใช
คุณเฮงแน่นอนแต่ไม่ใช่เฮงแค่ปีเดียวถูกไหมคุณเชเพราะว่ามือถือเนี่ยสัมพันธ์กับเราตลอด
่ ใช่ครับ ถูกต้อง ไปตลอดใช่ครับใช่ครับ
ชีวิต ที่เราได้ใช้เบอร์เขาอยู่
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเกี่ยวเนื่องกับดวงบริวารซึ่งก็จะต้องดูตัวเลขอื่นๆควบคู่กันไปด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับสำคัญมากๆเลยอืม
แต่แน่นอนว่าเลขคู่เหล่านี้ที่คุณเชบอกเนี่ยจะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างน้อยสัมผัสได้เลย
อือฮึ ถูกต้อง
ดูดูตัวเองได้เลย
เอ่อเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ช่วยปลดทุกข์เรานะครับ
อ่า
ช่วยเพิ่มสุขได้
อ๋อ
แต่อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมขอบอกเลยว่าเราต้องทำดีครับเราต้องเป็นคนดีเราต้องขยัน
ค่ะ อืม คุณเชขอตอบมาที่เบอร์สำหรับผู้ที่
อืม
ทำงานบริษัท
อือฮึ
ทำงานห้างร้านบริษัทต่างๆเมื่อกี้ข้าราชการไปละ
อือฮึ ถูกต้อง
ว่าจะต้องมีเบอร์แบบไหนที่จะทำให้เจ้านายรักเจ้านายเห็นแล้วถูกใจเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ทีนี้เนี่ยสำหรับคนทำงานออฟฟิศเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับ
อือ ค่ะ
คือหนึ่งต้องต้อง active ถูกไหมครับต้อง active ต้องขยัน
อืมอือ ค่ะ
ต้องมีผลงาน
อือ
ทีนี้เนี่ยเลข ที่จะทำให้เราขยันขึ้นเนี่ยก็ต้องกระตุ้นกันนิดนึงครับ
ค่ะ อ่า
อย่างเลขสามหกเป็นเลขที่น่าสนใจ
สามหกกระตุ้นในเรื่องของความขยันนะคะ
นะครับ และก็สามห้า
สามหกสามห้า
อืมกระตุ้นพลังครับเรียกว่าฉีดอะดรีนาลีนเลยล่ะประมาณนั้นนะครับสูบฉีดแล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
เลขที่จะทำให้นายเห็นผลงานของเราที่ผมบอกคือเลขหนึ่งสี่แล้วก็เลขหนึ่งห้า
หนึ่งสี่กับหนึ่งห้า
ก็อย่าลืมเติมสองสี่เข้าไปด้วย
สองสี่ไปด้วย
ใช่ครับทำอะไรจะให้คนให้ความร่วมมือกับเราครับผม
อ่าฮะ อ่าย้ำกันอีกรอบมือสามสี่สามห้าหนึ่งสี่
อือฮึ อ่าอ่าอ่าสาม
สามสามห้า
อ่าสามห้าครับ
สามห้า
แล้วก็สามหก
สามหกหนึ่งสี่หนึ่งห้าใช่ไหมคะที่จะหนุนแล้วก็เสริมดวงสำหรับ
อ่าใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับถูกต้อง
พนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัท
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะจากพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัท
อืม
ธุรกิจการค้าการขายส่งออกนำเข้าส่งออกพวกนี้
อือฮึ อือฮึ ถ้าส่งออกเกี่ยวกับต่างประเทศใช่ไหมครับเลขลักษณะนี้เราสามารถจะใช้ห้าเก้าก็ได้หรือสี่เก้าก็ได้
ค่ะ อืม อืม
อันนี้ที่พูดถึงก็คือสี่เก้าก็คือเก้าสี่ก็ได้เหมือนกันนะครับอืมครับผม
ค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากที่อ่าฮะใครอยากที่จะจะให้ดวงนั้นเขาเรียกพุ่งไปไปไปเร็วเนี่ยนอกจากมีเรื่องเลขคู่ต่างๆแล้วเนี่ยก็เสริมด้วยเลขอื่นๆอีกเพื่อจะให้ประสบความสำเร็จเพราะว่าส่วนใหญ่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยเขาก็มุ่งหาเบอร์ที่จะติดต่อในเรื่องของธุรกิจการค้าของเขาใช่ไหม
เกี่ยวกับต่างประเทศอืมครับผม อือฮึ อือฮึ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ อือฮึ อือฮึ อืม ใช่ครับ
อืมอ่ะอีกดวงหนึ่งเนี่ย
อีกดวงหนึ่ง
อ่า
เช่น
นักการเมือง
นักการเมืองอันนี้สำคัญนะอันนี้สำคัญนะ
นักการเมืองไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นระดับท้องถิ่นระดับประเทศค่ะ
ครับผม สำหรับนักการเมืองเนี่ยครับจะเป็นเลขที่ที่คือคือผู้ใช้เนี่ยอยู่ในจุดที่สูงนะครับ
อ่าฮะ อือฮึ
เราเหมือนกับเราอยู่ในจุดที่สูงที่ใหญ่อะเพราะฉะนั้นเลขก็ต้องตามนั้นด้วยนะครับก็คือผมมักจะแนะนำนะครับมักจะแนะนำเลขคู่มิตรคู่ใหญ่เลยก็คือเจ็ด
ค่ะ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แปด เก้า
ค่ะ
เจ็ด แปด เก้า จะเรียงแบบนี้เลยก็ได้ครับหรือไม่ก็ เก้า เจ็ด แปด เก้า แปด เจ็ด ได้เหมือนกันครับใช่ครับถูกต้องครับ
อ่าฮะจะสลับกันก็ได้ แต่ในหมายเลขโทรศัพท์นั้นต้องมีสามตัวเนี้ย
ถูกต้อง
เจ็ดแปดเก้า
ถูกต้องครับถ้าเรียงนี่จะดีมากเลย
ใช่ไหมคะ เจ็ดแปดเก้านี่เขาหมายถึงอะไรคุณเชเลขแต่ละตัว
นะครับ คือคือถ้าถ้าเราถ้าเราไม่อยากเหนื่อยมากนะ
อือฮึ
ผมก็จะแนะนำตัวอื่น
อืม
อาจจะเป็นเก้า เจ็ด แปดก็ได้
อืม
นะครับจะดีเรื่องสติปัญญาและหัวคิดด้วยครับ
อืม
เราจะคิดคิดได้ต่าง
อืม
ไม่ไม่ไม่ซ้ำทางใครลักษณะนั้นครับผมอือฮึ
อืม ค่ะ อันนี้คงต้องถามคุณเชละเราเรียนรู้เรื่องเรื่องดวง
อือฮึ ครับ
เลขศาสตร์จากมือถือที่สมพงษ์กับผู้ประกอบอาชีพต่างๆแล้ว
อืม ครับ
บางคนบอกว่า เราเองเนี่ยก็ทำร้านค้าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยร้านค้าเล็กๆเป็นธุรกิจเล็กๆภายในบ้านจะสามารถใช้มือถือเลขไหนหรือเลขที่เรามีแล้วเนี่ยเออมันมันบางคนก็บอกว่ามันก็ดีอยู่แล้วนะแต่ว่าจะไปเสริมอะไรยังไงเพิ่ม
อื ม อืม อืม ครับ ครับอือฮึก็ถ้าจะเสริมเรื่องการเงินนะครับ
ค่ะ
การเงินเลขที่ดีนะครับที่ทำให้เราเก็บเงินอยู่
อืมใช่
ผมเรียกว่าเลขเก็บเงินอยู่แล้วกันนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
จะเป็นเลขผมมักจะเติมเลขห้าเข้าไปให้เสมอ
จะเก็บเงินอยู่ใช่ไหมคะ
มันเป็นเลขของสติครับจะใช้อะไรจะได้ใช้หัวคิดนิดนึงเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจ่ายแบบ
อ่า อ่าใช่
ไม่ลืมตัวเลยสำหรับบางคนนะครับอืมครับผม
อืม อืม เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะได้ทราบถึงเลขคู่ดวงของแต่ละธุรกิจสาขาอาชีพแล้วทีนี้หลายคนคงอยากจะทราบว่า
อืม อืม อืมครับ ครับ อืม
เรารู้ละว่าโอเคอาจจะมาเปิดมือถือเปิดเปิดเบอร์มือถือดูแล้วเนี่ยโอ้ยได้ฉันก็มีแบบนี้แบบนี้มีแบบนี้แต่จะทำอย่างไรให้ครบทั้งหมด
อืม อืมครับ อืม
จะต้องไปดูยังไงหรือว่าไปพบคุณใช้ได้ที่ไหน
อืม ใช่ครับคือคือที่ผมบอกคร่าวๆเนี่ยครับคือคุณจะได้เลขที่ดีเท่านั้นเองที่ปลอดภัยเท่านั้นเองสำหรับการที่เราต้องเลี่ยงเลขศูนย์
ค่ะ อืม
สาม เจ็ด แปดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่จริงๆแล้วในชีวิตจริงเนี่ยเราก็ต้องมีมีเรียกว่าอะไรเดีย
ค่ะ
สมมติเราคบเพื่อนเนี่ยเราคบแต่เพื่อนที่เป็นเด็กเรียนเนี่ย
ค่ะ
ในบางครั้งชีวิตเราก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับอาจจะต้องมีเพื่อนที่ค่อนข้างจะโลดโผน
อืม อืม
ที่เรารู้จักอยู่ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้คำปรึกษาในด้านที่ว่าสิ่งที่มันนอกกรอบเพราะฉะนั้นในตัวเลขเนี่ย
อืม อืม
ในศาสตร์ของผมเนี่ย
ค่ะ
ก็เราก็จะต้องมีการนำเลขต่างๆเหล่านี้นำมาผสมอย่างที่ผมบอกว่าเจ็ด แปด เก้าลักษณะเนี้ย
อืมอืม
มาผสมด้วยเพื่อให้เบอร์นั้นน่ะเรียกว่ามันครบรสชาตินะครับเป็นเบอร์ที่สมบูรณ์นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ก็คือเราต้องอาจจะต้องขยันต้อง active ด้วยต้องได้ใช้เลขเหล่านี้มาช่วยด้วยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นในตัวเลขเจ็ดแปดเก้าที่ที่เราบอกหรือว่าเลขศาสตร์อื่นๆเนี่ย
อือ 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 อือ
ถ้า อย่างเขาต้องการจะไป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 พบหรือว่ามาดูจริงๆเนี่ยเขาจะดูแค่ตัวเลขอย่างเดียวสามารถรู้ได้เลยเหรอคะว่าดวงคนนี้เป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างแบบนี้
อืม ใช่ครับ ใช่ครับอืมอืมก็จะมีจะมีจะมีในบางรายเท่านั้นเองพูดง่ายๆว่าสิบรายเนี่ยผมว่าหนึ่งรายอ่ะที่ที่ที่อยู่นอกศาสตร์นั้นหรือว่าศาสตร์เนี้ยไม่สามารถจะดูเขาได้
อือฮึ อืม อืมอืม
นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่มักจะตรงตามนั้นโดยเฉพาะเรื่องอุปนิสัย
อืม
นะครับแล้วก็แล้วก็สถานะทางเรื่องการเงิน
อืม
นะครับจะบอกได้ครับจะบอกได้ครับผม
บอกได้จากเลขศาสตร์มือถือเนี่ยเหรอคะ
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องอืม
เปอร์เซ็นต์คุณเชนหลังจากที่ลูกค้าหรือว่าหลายๆท่านที่ไปเปลี่ยนมือถือเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์กับคุณเชนแล้วเนี่ย
อืมอืม อืม ครับ อืม
ความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เปลี่ยนเบอร์แล้วเนี่ยประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์คะประสบความสำเร็จในเรื่องใดอย่างไร่บ้าง
อืม เอ อ ทั้งคือทั้งสิบรายนะผมผมไม่มีใครที่แย่ลงนะครับ
อือฮึ
ไม่มีใครที่แย่ลงเลย
อือฮึ
ทุกคนก็จะบอกว่าโอเคหมดอย่างน้อยก็จะบอกว่าโอเค
อือฮึ
นะครับถ้าถามว่าคนที่เฟลไหมคนที่รู้สึกแย่จริงๆเนี่ยผมยังไม่เจอเลย
ค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้ก็ส่งข้อความมาบอกผมว่าถูกสลากออมสินตั้งนั้นที่ซื้อมาตั้งสองสามปีแล้วไม่เคยถูกก็ก็ถูกสลากออมสินใช่ครับ
ค่ะ จริงนะ อ๋อเหรอ
อย่างนั้นจริงๆอืมครับ
อ๋ออ๋อถือว่าเห็นผลเร็วทันตาเลยไหมคุณเช
อืม จริงๆครับแม้กระทั่งตัวผมเองนะ
ค่ะ
อืมตัวผมเองก็เหมือนกันซึ่งซึ่งผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนเอ่อซิมวันที่สิบเนี่ยวันที่สิบหกโทษทีนะผมผมก็ซื้อลอตเตอรี่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
ซื้อไปอย่างนั้นแหละ
อ่าฮะ
อ่ามันก็ถูกในงวดนั้นโดยที่ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน
จริงนะ
ว่าทำไมถึงถูก
อ่า
ทั้งทั้งที่สถิติสถิติการมีโชคของผมอ่ะผมอาจจะไม่ค่อยมีโชคทางนี้เท่าไหร่
ค่ะ
แต่แต่แต่มันก็ถูกแล้วก็ถูกมาเรื่อยๆ
อ่า
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ได้ให้งมงายนะครับไม่ได้ว่านี่เล่าเป็นเกร็ดเฉยๆครับครับ
ค่ะ อ่า โอ้น่าสนใจทีเดียวคุณผู้ชมเหมือนกับว่าเลขมือถือเนี่ยก็จะคล้ายๆกับของขลังวัตถุมงคลต่างๆที่เรา
อืมครับผม อืม อือฮึ จะจะจะเรียกอย่างนั้นก็ได้
ไป คล้ายอะไรไหมถ้าถ้าพูดถ้าพูดแบบนี้แล้วมีความคล้ายเนาะ
<laughs> ครับผม ใช่ครับแต่อย่าไปงมงายเท่านั้นเองอย่าไปพึ่งเขามากครับเหมือนเราเหมือนเรากระโดดลงไปในน้ำอ่ะ
อ่าอ่า อืม ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์มันมันจะเหมือนกับเรามีลูกบอลสักสองลูกเนี่ยพยุงให้เราลอยตัวได้ง่ายขึ้นครับ
อืมอืม
เท่านั้นเองครับ
ค่ะ
ผมขอให้คิดอย่างนั้นดีกว่าอย่าไปคิดว่ามันคือห่วงยางห่วงใหญ่ที่จะอุ้มเราไปตลอดรอดฝั่งอย่าไปคิดอย่างนั้นครับเดี๋ยวเราไม่ขยัน
อ่า อืม ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะไม่ใช่ว่าจะต้องพึ่งอาศัยแต่เลขหมายเลขโทรศัพท์อย่างเดียวเนาะก็ตัวเองด้วย
อืมครับ อืม การทำดีครับสำคัญที่สุดครับครับผม
ใช่ค่ะถึงจะหนุนแล้วก็เสริมกันได้เพราะฉะนั้นอยากให้ผลสัมฤทธิ์เกิดขึ้นเร็วหรือว่าประสบความสำเร็จเร็วก็เริ่มต้นที่ตัวเราก่อน
อืม อืม ถูกต้องครับ
ปฏิบัติตัวเราเองก่อนผลักดันตัวเองแล้วก็
ใช่ครับ อืม
มีเลขจากมือถือเข้าไปช่วยในเรื่องของการเสริมดวงของคุณด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ อืม
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราได้ทราบเรื่องราวความเขาเรียกว่าความเป็นไปได้จริงๆแล้วก็มีน้องๆหลายคนที่รู้จักแล้วก็ได้ไป
อืม
สัมผัสเปลี่ยนเบอร์มือถือกับคุณเช
อันนี้ประมาณทอดที่สี่มั้งครับ <laughs> เออ
ก็ อามาเล่าให้ฟัง มาเล่าให้ฟังว่าเปลี่ยนไปแล้วเห็นผลทันตาคือเปลี่ยนวันนี้พรุ่งนี้เขาก็ได้เลยประสบความสำเร็จแบบไม่คาดคิดอ่ะ
ครับ อืม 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 คืออย่างน้อย คืออย่างน้อยถ้าเรามีความเชื่อนะครับสิ่งที่เราได้ตั้งแต่เราตัดสินใจว่าเราจะเปลี่ยนแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันคือความสบายใจ
อ่า
อันนี้สำคัญที่สุดครับ
ค่ะ
อืมจิตใจเรามาละมันมันก็จะ happy ครับอืมครับ
อืมเอาละค่ะเพราะนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมคะเรานำมาฝากเป็นของขวัญ
อือฮึ ครับ
ต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับคุณผู้ชมชาวจังหวัดสระบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนะคะที่สนใจอยากจะ
อือฮึ
ปรับเปลี่ยนดวงชีวิตของคุณนะคะโดยใช้เลขมือถือเป็นตัวช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานหรือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นใครสนใจสามารถที่จะติดต่อสอบถามคุณเชได้ที่ไหนอย่างไรจะไปนั่งพูดคุยในเรื่องของการเปลี่ยนดวงมือถือหรือว่านำเลขมือถือเนี่ยไปให้คุณเชได้เช็คกันได้ที่ไหนยังไงอะคะ
ครับ ครับ อือฮึ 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 อืม อือฮึ อือฮึอือฮึ เอ่อเบื้องต้นนะครับโทรศัพท์ก็ได้ครับโทรศัพท์มาก็ได้ครับเพราะว่าอย่างน้อยผมขอฟังเสียงนิดนึง
อืม อืม อ๋อฟังเสียงแล้วจะทราบเลยเหรอ
เอ่อคงไม่นะเพียงแต่ว่าถ้าผมฟังเสียงเนี่ยผมผมพอจะ
<laughs>
เอ่อเป็นเหมือนเป็นข้อมูลเพิ่มอีกทางหนึ่งครับลักษณะการพูดหรือน้ำเสียงเนี่ย
อ่า ค่ะ
มันก็จะบอกได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันซึ่งซึ่งผมได้มาจากตัวผมเองผมก็ไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ
อืม ค่ะ อ่า
การได้ได้ฟังเสียงเนี่ยก็ก็ก็สามารถที่จะรู้เพิ่มขึ้นมาได้อีกนิดหนึ่ง
อื
นะครับอืม
มเอาละค่ะและจะสามารถติดต่อกันได้อย่างไร
ครับผม อ่า
ที่เบอร์อะไรคะ
โอเคศูนย์แปดเก้าครับ หกหกเก้าหนึ่งสี่หกสี่ครับ
ค่ะศูนย์ แปด เก้า หก หก เก้า หนึ่ง สี่ หก สี่หมายเลขของคุณเชก็เบอร์สวยทีเดียวนะคะและนี่แหละค่ะของขวัญปีใหม่ที่เรามอบให้ต้องขอขอบคุณค่ะผู้เชี่ยวชาญทางด้านเลขศาสตร์มือถือนะคะคุณเชหรือว่าคุณคงพลกนกสิทธิวัฒน์ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับผม <laughs> ใช่ครับ ครับ ครับผมโอเคขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงเวลาดีๆนะคะนอกจากคุณเชแล้วเรายังมีของขวัญปีใหม่มาฝากคุณผู้ชมทางบ้านอีกนะคะแต่จะเป็นใครอย่างไรคงจะต้องติดตามกันในครั้งหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี ปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่